ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ
ครับผมกระบอกต่อไปก็เป็น ซี แซด ที เอช ทู นะครับผมปืนกระบอกนี้ ลำกล้องยาว ห้า นิ้วนิดๆนะครับ องศาเขานะครับเหมาะมือ ตามสไตล์ ซี แซด นะครับ คือไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วนะเดิมๆก็สามารถลงแข่งได้เลยนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค ปืนตัวนี้ปลอดภัยนะครับ การบรรจุ ก็เหมือนเดิมนะครับ นิ้วมือ นิ้วชี้กับ
ฟัด
สนุกมันไม่สนุก
นิ้วกลางประคองซ้ายขวา
ฟัดสนุกสนุกค่ะ
นิ้วโป้งนะครับ
กลัวปืนบ้าง
ดันลงไปบรรจุแบบนี้นะครับ อันนี้ที่บรรยายไม่ใช่อะไรนะครับผมบรรยายเพื่อให้นางแบบได้ทราบนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมง่ายๆสำหรับการบรรจุนะครับ ส่วนการหยิบจับอาวุธปืนนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับหยิบมาแล้วเช็คปืนแล้วนะครับปืนเคลียร์ปลอดภัยนะครับ การทำงานของปืนระบบปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับก็จะทำการลั่นนัดแรกไปแล้ว แรงดันเพลิงนะครับจะทำการดึงสไลด์ถอยหลังเพื่อทำการคัดปลอกออกแล้วป้อนกระสุนใหม่เข้าไปนะครับ
อ๋อ
อือฮึ
หนูยิงไปหนึ่งนัดแล้วหนูก็ต้อง
ไม่ครับ
ไม่ต้อง
หนัก
ผมไม่
ไม่ต้อง
ไม่ต่อ
ต้องทำเหมือนปืนซี
อ๋อ
แซด ยาวเหมือนเมื่อกี้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าไม่เหมือนปืนยาวนะครับตัวนี้เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติคือเขาจะทำการป้อน
เหมือนสิบทับสองสอง
อ่าเหมือนที่สองไปคือเขาจะป้อนไปเองนะครับ การกริปปืนก็อย่างที่บอกคล้ายๆปืนลูกโม่นะครับก็ ทำการ กริปแบบนี้นิ้วชี้เป็นตามธรรมชาติคือไม่เข้ากงไกนะครับ
อือฮึ
จะเป็นการทาบกับตัวปืนแนวขนานแบบนี้ ส่วนมือขวาเหมือนเดิมครับอย่างที่บอก คือยืดไปข้างหน้านิ้วเราเรียง เป็นแนวตรงนะครับแล้วก็ หักลงสี่สิบห้าองศาก็จะเห็นนิ้วโป้งของเราเป็นแนวขนานกับแขนนะครับ เอามาทาบนะครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เขาบังคับเรามาให้เอานิ้วโป้งทาบขึ้นข้างบนนะครับ เป็นการกริปแบบธรรมชาติมากเลยนะครับสำหรับคนที่กริปไม่เป็นนะครับก็ จะง่ายมากนะครับเพราะว่ามันบังคับนิ้วของเรานะฮะ เนี่ยครับผมสองนิ้วโป้งสองสองอันของเราจะวางทาบ ไปได้เลยนะครับ และ ดูนิ้วมือนะครับผมนิ้วมือซ้ายของผมจะอยู่ตามร่องนิ้วขวานะครับ แบบนี้นะครับผมเห็นชัดนะฮะตากล้อง ตากล้องมาซูมชัดๆนะครับการกริปปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ ลักษณะนี้ง่ายครับกระบอกนี้ครับ โอเคครับผมและเพื่อที่ให้ภาพน่าชมมากกว่านี้นะครับ
ใช่
ก็คือเอานางแบบของเรามาสาธิตให้ท่านได้เห็นจะดีกว่านะครับ
อือฮึ นางแบบอีกแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่ลูก
ยังไม่ใส่ลูกครับ
แต่ว่าจับเฉยๆใช่ไหมคะ
อ่าโอเคเรามาบริหารไกปืนก่อน แล้วก็กลไกปืนหยิบจับอาวุธปืนให้คุ้นชินก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับถ้ายิงเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ ร่างกายของเรานะครับ อย่าไปเอ็นไปข้างหลังอ่าตัวนี้นกง้างแล้วนะครับ ไกขอบอกว่านิ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมขอหลบมุมกล้องก่อนนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวตากล้องจะถ่ายรูปนางแบบแล้วครับ หลังครับหลังเหมือนเดิมอ่าเมื่อมองเห็นศูนย์ชัดเจนแล้วนะครับ ซ้ายขวาลองหัดเหนี่ยวไกได้ครับ ว่าไกมีน้ำหนักขนาดไหน เหวอเลย
เบาไหม
เบามากใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เบากว่าเมื่อกี้ไหมครับ
สองปอนด์น่ะน้ำหนักไกลสอง
อ่า แล้วก็
แล้ว
ปอนด์
การขึ้น
แล้ว
คมกริบ
ลำนะครับอ่ากรณีปืนกึ่งมัดเราสามารถง้างนกได้ เหมือนปืนลูกโม่นะครับ ซ้อมเฉยๆครับ ซ้อมเฉยๆแล้วก็ง้างนกไป เพื่อทำการลั่นไกนะครับ ซ้อมแห้งไปเรื่อยๆ
กระสุนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์ใช่ไหม
เคลียร์ครับผม ปืนเคลียร์ครับ อะไรเอ่ย
อันนี้ก็เราก็ทำแบบนี้ตลอดเลย
อ่าใช่ครับผม เอาจนกว่าจะพร้อมครับ ซ้อมไปเรื่อยๆครับ ให้ให้ซ้อมมือไปก่อนครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวพูดจะเป็นข้อได้ยิน
ดันลงมาเนี่ยแล้วก็ถอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคราวนี้ก็แก๊กแล้ว
ค่ะแล้วก็มาเอานี่ลง
จัดการเองคราวนี้เธอจัดการเอง
โอเค
เจ็ดนัดนะเดี๋ยวผมจะรอถ่ายรูปนะ
อันนี้ดันขึ้นหรือดันลงนะคะ
ตัวนี้อ่าปลด safe เรียบร้อยแล้วครับผม ก็
เฮ้ยไม่ใช่
คือกด คันสไลด์ลง
คัน
สไลด์มันสไลด์ลงอยู่แล้วเนาะ
ดันคันค้างสไลด์ลง
ตัวนี้กดลง หรือว่าถ้าเราไม่กดลงนะ เราสามารถดึงถอยหลังแล้วปล่อยมืออย่างนี้ได้
อย่างนี้เหรอ
ดึงแล้วปล่อยนะ
ผู้หญิงถ้าจะไหว
ไม่ไม่ผู้หญิงไม่มีแรงนะครับผม
ต้องกดลงอย่างเดียวอย่าหัวเราะ
โอเคค่ะเอออย่าหัวเราะนะ
อย่าหัวเราะ
หัวเราะอย่าหันมาห
อ่า ตัรงเนี้ยกดลง
วเราะ
ค่ะ
อ่ะ
นั่นแหละครับ
อย่าเพิ่งเอานิ้วใส่ไกปืนนะอ่ะห้าสี่สามสอง action
ท่ายืนครับ
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ย
หมดละ
หมดแล้วค่ะ
โอเคอย่าอย่ากลัวมากเลยเหมือนเหมือนเวลาขับรถไง
ค่ะ
เราไม่หันมาคุยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเออ โอ้ไหมดีไหมม่วนก่อน
ดีค่ะ
ดีเนาะ
อันนี้ดู ดูง่ายกว่า
อันนี้ดูง่าย